สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ กับเรียนบัญชีกัน Accounting Club นะคะ วันนี้เราจะมาพบกับ General Ledger ก็คือสมุดบัญชีแยกประเภทนั่นเอง ซึ่งวัตถุประสงค์ของการทำสมุดบัญชีแยกประเภทก็เพื่อหายอดคงเหลือนะคะ ของการที่เราบันทึกบัญชีไปสรุปแล้วตัวเลขเราเหลือเท่าไหร่ เช่นเรามีเงินเท่าไหร่ แล้วเราจ่ายไปค่าอะไรบ้าง วันนี้เงินเราเหลือเท่าไหร่ นี่คือเหตุผลของการทำ General Ledger ซึ่ง General Ledger จะเอาข้อมูลมาจากไหน ก็เอามาจาก General Journal นะคะ ในแต่ละรายการนะคะ ถ้าเราดูฟอร์มเนี่ยนะคะ มันจะมี2ฝั่งเห็นไหม ฝั่งเนี้ยเปรียบเหมือนฝั่งเดบิต ฝั่งนี้เปรียบเหมือนฝั่งเครดิต เหมือนการบันทึกบัญชีในสมุดรายวันทั่วไปเลยนะคะ หรือฟอร์มอะค่ะ มันจะอาจจะทำแบบง่ายๆ ก็คือคำว่า T account ก็ได้ ชื่อย่อเขาคือ T account นะคะ ซึ่งฟอร์มอาจจะเป็นแบบนี้ก็ได้ นี่คือ general ledger เช่นเดียวกันนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะ เวลาเราทำเนี่ยนะคะ อย่างเดือน April เนี่ย ตอนนี้เราอยู่ April ถูกไหม ปี 2001 นะคะ เราก็ใส่ April April นะคะ วันที่ 1 เนี่ย มันเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้น อ๋อ เขามาลงทุนนะ โดยออกเป็นหุ้นให้เขานะคะ ฉะนั้นเนี่ย เราเดบิตอะไร เดบิต cash ไปที่ 100,000 ฉะนั้นคุณก็อยู่ฝั่งเดบิตค่ะ 100,000 นะคะ แต่เวลาเราทำเนี่ย เราจะไม่ใช้ชื่อบัญชีคำว่า cash แต่เราจะใช้ชื่อบัญชีตรงข้าม ฉะนั้นชื่อบัญชีตรงข้ามคืออะไร คุณ common stock เพื่อที่จะได้รู้ว่าไอ้เงินที่มันได้เพิ่มขึ้นมาเนี่ย มันได้มาจากเหตุผลอะไรนะคะ ฉะนั้นเนี่ยคุณ ref อะไร ref มาจาก GJ GJ ก็คือ General Journal หน้าที่ 1 นั่นเอง จำนวนเงินเท่าไหร่ 100,000 คุณก็ใส่ไป 100,000 นะคะ รายการแรกคุณเสร็จแล้วค่ะ คุณก็ทำอย่างนี้ค่ะ กับทุกๆรายการ ตัวต่อมาค่ะ Common Stock คุณก็ไปแยกประเภทค่ะ Common Stock ต้องลืมบอกไปนะคะว่า 1 T account ต้องเท่ากับ 1 ชื่อบัญชีนะคะ 1 T account เท่ากับ 1 ชื่อบัญชีนะวันที่ 1 ชื่อบัญชีตรงข้ามคือ cash นะคะ คือ cash เท่าไหร่ละ 100,000 เลขที่ GJ 1 นะคะ ต่อมาค่ะ รายการวันที่ 2 ค่ะ มีการซื้อรถนะคะ ก็อยู่ฝั่งสินทรัพย์นะคะ เป็นสินทรัพย์นะ มันจะอยู่ฝั่งเดบิตนะคะ 2001 นะคะ คุณจะใช้ชื่อ Other Account ก็ได้ เนื่องจากว่ามันชื่อฝั่งตรงข้ามมันมีหลายชื่อ หรือคุณจะใช้ชื่อเขาก็ได้ Cash นะคะ จ่ายไปเท่าไหร่ 4,000 แล้วก็ Note Payable ออกเป็นตั๋วจ่ายเงิน สัญญาว่าจะจ่าย GJ1 ที่ 20,000 อย่างนี้นะคะ เห็นไหมฝั่งตรงข้าม ทีนี้ฝั่งตรงข้ามมี 2 อัน เราก็ต้องไปแยก 2 T account นะคะ ไม่รวมกันนะคะ ไม่รวมกัน เพราะเราบอกแล้วเราจะหายอดคงเหลือแต่ละรายการ ถ้าเรารวมกันเนี่ยมันไม่ได้เนาะนะคะ ก็เป็นลดไป GJ1 จ่ายเป็นเงิน 4,000 เราก็จะใส่แค่ 4,000 นะคะ จ่ายแค่ 4,000 ก็ใส่ 4,000 ที่เหลือเป็น Note Payable นะคะ เราก็ไปแยกประเภทของ Note Payable นะคะ April วันที่ 2 ค่ารถไปที่ออกเป็นตั๋วที่ 20,000 ก็ใส่ 20,000 นะคะ ก็ใส่ 20,000 นะคะ ช่องมันเล็กเนาะ เนื่องจากว่ามันมีฟอร์มมันอยู่นะคะ ตัวต่อมาค่ะ เห็นไหมเสร็จแล้วรายการนี้ ต่อมาค่ะ วันที่ 4 ค่ะ ได้รับมี account receivable เกิดขึ้น ลูกหนี้การค้าเกิดขึ้น เกิดจากอะไรล่ะ ลูกหนี้การค้าเกิดจากการที่เราขายสินค้าแล้วก็ลูกค้ายังไม่ได้จ่ายเงินวันที่ 4 นะคะ ชื่อบัญชีตรงข้ามก็คือ service revenue นั่นเองนะคะ ที่ 8,800 นะคะ GJ1 แล้วเกิดเหตุการณ์ account receivable เกิดจากอะไร เกิดจากการขายสินค้านะคะ ซึ่งมันอยู่ด้านเครดิตค่ะ 2001 ค่ะ April วันที่ 4 ค่ะ ชื่อบัญชีตรงข้ามคือ account receivable หรือคุณจะใช้คำว่า AR ก็ได้ AR เป็นชื่อย่อเนาะนะคะ GJ1 ที่ 8,800 นั่นเองนะคะ 8,800 นั่นเอง ที่ 7 ค่ะ คุณซื้อ supply supply ก็คือวัสดุชิ้นเปลือยที่ใช้แล้วหมดไปแล้วคุณยังไม่ได้จ่ายเงิน ฉัน supply เป็น asset นะคะ อยู่ด้านเดบิตเนาะ 2001 นะคะ วันที่ 7 นะคะ ก็ชื่อบัญชีตรงข้ามก็คือ account payable นะคะ หรือคุณจะเขียน AP ก็ได้ชื่อย่อของเขานะคะ GJ1 ย่าที่ 1 จำนวน 1,200 นะคะจำนวน 1,200 แล้วคุณเครดิตด้วย Ac Pay ค่ะ ชื่อบัญชีตรงข้ามคือ supply นะคะ หมายความว่าอะไร การที่เกิด Ac Pay Account Payable ครั้งนี้เกิดจากการที่เราไปซื้อ supply จำนวน 1,200 นั่นเองนะคะ แต่ในชีวิตจริงอ่ะ เวลาเราทำอ่ะ เราใส่แค่ตัวเลขก็ได้นะคะ เปิดที่ Account แล้วก็ใส่แค่ตัวเลข เพราะเราบอกแล้วเราอยากหาแค่ยอดคงเหลือนะคะ อ่ะต่อมานะคะ debit cash นะคะ debit cash เนี่ยหรือถ้าเราเห็นแบบเนี้ยเราเห็น cash เยอะมากเลย เราจะทำ cash ให้เสร็จก็ได้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาลองดูอีกวิธีหนึ่งนะคะ ก็คือทำ cash ให้เสร็จนะคะ วันที่ 14 เนี่ย คุณได้ cash มาจาก account receivable AR นะคะ แต่เป็น GJ2 แล้วพอหน้าที่ 2จำนวน 1,400 นะคะ ลูกค้ามาจ่ายชำระหนี้นะคะ 1,400 อ่ะพอเราทำเสร็จเราติ๊ก แล้วเราก็ไปทำวันที่ 15 เพราะเราเห็น cash อย่างเงี้ยค่ะ ก็ได้ค่ะ ชื่อบัญชีตรงข้ามเงินที่ได้มาจากการ long term loan ไปกู้ยืมเขามา GJ2 ที่160,000ก็ได้นะคะ ไม่ได้ผิดอะไรนะคะ แล้ววันที่ 21 เกิดจากอะไรอีก ได้รับเงินจากการที่เราให้บริการ ชื่อบัญชีตรงข้ามก็คือ Service Revenue ทำด่านนี้ให้เสร็จก่อน ทำ cash ให้เสร็จก่อนก็ได้ค่ะ แล้วค่อยไปทำตัวอื่นนะคะ เห็นไหม คุณเครดิต cash ไปจ่าย account payable วันที่ 25 ก็เอาไปอยู่ฝั่งเครดิต จ่ายใครล่ะ account payable หรือ AP GJ2 อย่างเงี้ยค่ะ จ่ายไปเท่าไหร่ 400 ใช้ชื่อตัวเองนะ ใช้เงินตัวเอง ใช้ชื่อบัญชีตรงข้าม วันที่ 28 จ่ายอะไร จ่าย utility อยู่ฝั่งเครดิต GJ2 ที่เท่าไหร่ 1,200 จ่ายไป 1,200 นั่นเองนะคะ จ่ายค่าเชื้อเพลิง วันที่ 29 ชื่อบัญชีตรงข้ามนะคะ XP GJ2 ที่ 1,000 อย่างนี้ก็ได้ค่ะนะคะ ต่อมาค่ะวันที่ 31 ค่ะ จ่าย cash ไปค่าอะไรบ้างล่ะ salary EXP GJ2 6,000 แล้วก็จ่ายค่าเช่า rent expense 1,400 GJ2 อย่างนี้ก็ได้ค่ะ ไม่ได้ผิดอะไรนะคะ แล้วเราก็ค่อยกลับไปทำฝั่งที่ตรงข้ามใหม่นะคะ อย่างอันนี้ค่ะ เห็นไหม account receivable April วันที่ 14 ชื่อบัญชีตรงข้ามของ account receivable ก็คือลูกหนี้มาชำระนะ GJ 2,400 ก็เสร็จแล้วรายการนั้นนะคะ แล้วก็ long term loan รายการต่อมาก็จะเป็น long term loan ถูกไหมนะคะ long term loan ที่เราไม่ได้ติ๊กเนาะแสดงว่าเรายังไม่ได้ไปแยกประเภท เราก็มาแยกทีหลังได้ค่ะ วันที่ 15 แต่ในชีวิตจริงอะนะ มันก็จะทำเป็นวันวันไปนะคะ เป็นรายการรายการไปนะคะ160,000นะคะ160,000 ต่อมาค่ะ วันที่ 21 ค่ะ Service Revenue ค่ะ 21 Service Revenue อันนี้ได้เงินเลยก็ Cash GJ 2 7,000 นะคะ ต่อมาค่ะ ฝั่งเดบิตค่ะ 25 Account Payable ค่ะ 25 Account Payable ตรงข้ามคือ Cash ได้รับเงินมาแล้ว GJ 2 400 ต่อมาค่ะ Utility Expense ค่ะ น่าจะอยู่ด้านล่างเนาะ เพราะเป็นหมวดค่าใช้จ่ายนะคะ 28 บัญชีตรงข้ามคือจ่ายเป็นเงินไปแล้ว GJ 2 ที่ 1,200 เสร็จแล้ว ต่อมาค่าเชื้อเพลิง มีไหมอยู่ด้านล่าง จ่ายเป็นเงิน วันที่ 29 cash ออกไปที่ 1,000 GJ 2 เราจะได้รู้ว่าถ้ามันผิดพลาดเราจะไปดูหน้าที่ 2 นะ สมุดรายวันหน้าที่ 2 วันที่ 31 นะคะ 31 จ่าย cash เป็นค่า salary ไป 6,000 GJ 2 ไปดูหน้า GJ 2 General X General นะคะ Ledger Journal General หน้าที่ 2 ต่อมานะ Rent จ่ายเป็น cash ไป 1,400 พอคุณทำอย่างนี้เสร็จนะคะ เนี่ยเราแยกประเภทเสร็จแล้วบอกเราว่าเราอยากหายอดเป้าหมายคือหายอดคงเหลือ คุณก็รวมตัวเลขค่ะ เดบิตเนี่ยจะอยู่ที่ 269800 พอเราได้เสร็จใช้ไปทั้งหมด 14,000 นะคะเอาว่าเงินเนี่ย เงินตอนนี้คุณมีทั้งหมด 269,800 คุณใช้ไปแล้ว 14,000 14,000 อันเนี้ยที่ใช้ไป ฉะนั้นเนี่ย ยอด ending balance คือยอดเงินคงเหลือของคุณ ว่าคุณเนี่ยมีเงินคงเหลือจากการที่คุณจ่ายไป 14,000 อยู่ที่เท่าไหร่ คุณก็เอา 269800 ค่ะ ลบ 14,000 ฉะนั้นคุณจะรู้เลยว่าเงินคุณเหลืออยู่ที่ 255800 นั่นเองนะคะ 255800 ฉะนั้นเราจะรวมเท่ากัน พอเราบอกว่า ending 255800 มันก็จะกลายไปเป็น beginning หมายความว่าอะไร เงินเนี่ยก็จะถูกยกไปใช้ต้นงวดในเดือนถัดไปค่ะ ก็จะเป็น beginning balance ที่ 255800 นั่นเอง มีใช้ไปเหลือเท่าไหร่เป็น ending แล้วก็จะยกไปเป็นต้นงวดในงวดถัดไป เราก็จะทำแบบนี้ไปเรื่อยๆ อย่างอันนี้ค่ะ มี account receivable ยอดลูกหนี้อยู่ 8,800 ลูกหนี้มาจ่ายค่าชำระหนี้ เดี๋ยวก็จะเหลือเงินอยู่ที่ 7,400 ending balance ก็จะอยู่ 7,400 ending balance จะอยู่ 7,400 รวมกันก็จะเป็น 8,800 เห็นไหมนะคะ แล้วมันก็จะขึ้นมาเป็นยอดเดือนเมษค่ะ begin balance ที่ 7,400 หมายความว่าอะไร เดือนเมษเดี๋ยวคุณค่อยไปเก็บยอดลูกหนี้คนนี้อีกนะ 1,400 นั่นเองนะคะ supply ก็เหมือนกันค่ะ supply เนี่ยนะคะ ก็จะเหลือเท่าไหร่อ่ะ 1,200 เหมือนกัน หมายความว่าอะไร ending เนี่ยยังไม่ได้นับเลยเนาะ ฉัน ending balance เนี่ยนะคะ ตอนเนี้ยก่อนที่เราจะปรับปรุงเนี่ยก็ยังเหลือ 1,200 แต่เดี๋ยวถ้าเรามีรายการปรับปรุงนะคะ หลังจากนี้เดี๋ยวเราจะมีรายการปรับปรุงอีกครั้งหนึ่งนะคะ ก็จะเหลือ 1,200 24,000 ถูกไหม แล้วอันนี้ก็จะเป็น ending 24,000 ค่ะ ฉันขึ้นมาเป็น beginning แต่ถามว่าตอนที่เราทำกันจริงๆอะนะคะ เราจะทำยังไง เราหาแค่ยอดคงเหลือค่ะ ถ้าเราทำจริงๆ เช่นอย่างอันนี้นะคะ อ๋อ มีเจ้าหนี้อยู่ 1,400 ใช้ไป 800 ฉะนั้นยอดเจ้าหนี้เราก็จะหาแค่ผลต่าง เราก็จะเขียนอย่างเงี้ยค่ะ 1,400 ลบ 800 เท่ากับ ขอโทษค่ะ 1,400 1,200 ลบ 400 เท่ากับ 800 แค่นี้เองนะ เราก็จะทำแบบนี้ 800 แล้วก็เป็น 1,200 พอเราบอกเราว่าเป้าประสงค์หรือวัตถุประสงค์คือหายอดคงเหลือนั่นเองนะคะ ก็คือ 800 ตัวนี้จะยกมาอย่างนี้นะคะ ทำไมฝั่งนี้ยอดคงเหลือ beginning ถึงอยู่ฝั่ง account ฝั่งเครดิต เพราะว่าอะไร account payable เนี่ยเป็น liability ด้านปกติอะค่ะ มันจะอยู่ด้านเครดิต ฉะนั้นสังเกตดูนะ ยอดคงเหลือมันจะอยู่ด้านปกติของมันทุกครั้งนะคะ ของเขาทุกครั้งเลยนะ อย่างอันนี้ก็จะเป็น 20,000 ฉะนั้นมันก็จะขึ้นมาเป็น beginning ที่ 20,000 เช่นเดียวกัน นะคะ แล้วก็ loan ก็เหมือนกันค่ะ ที่ 16,000 แล้วก็ขึ้นมาเป็น B 16,000 เช่นเดียวกัน ชั้นยอดคงเหลือมันจะเท่ากัน แล้วอันนี้ก็เหมือนกันค่ะ ending เท่าไหร่ 100,000 นะคะ แล้วก็ขึ้นมาเป็น beginning ในเดือนเมษ นะคะ 100,000 อย่างเงี้ยค่ะ ส่วน 4-5 ค่ะ เราจะไม่มีทำยอดยกไปยกมา เพราะอะไร เพราะเราบอกแล้วว่าเราจะปิดบัญชีเพื่อหาอะไร เพื่อหาว่ามีรายได้ค่าใช้จ่ายอยู่ที่เท่าไหร่นั่นเอง นะคะ หาเพื่อมีรายได้ว่ามีรายได้และค่าใช้จ่ายอยู่ที่เท่าไหร่ อันนี้ 15,800 อันนี้ 6,000 อันนี้ 1,400 อันนี้ 1,200 และอันนี้ 1,100 ค่ะ ชั้นหมวด 4 กับหมวด 5 เราจะไม่หายอดคงเหลือนะคะ เพราะเราตั้งใจที่จะเป็นยังไง ที่จะปิดบัญชี นะคะ ที่จะปิดบัญชีเพื่อหากำไรขาดทุน เดี๋ยวคราวหน้านะคะ เราจะมาเจอกันที่ในเรื่องของการทำ trial balance หรืองบทดลอง ว่าไอ้สิ่งที่เราบันทึกบัญชีไปทั้งหมดเนี่ย แล้วก็มาผ่านแยกประเภทแล้วเนี่ย สรุปแล้วเราทำถูกต้องไหม นะคะ ถ้าเราทำถูกต้องตัวเลขของเราต้องถูกนะคะ ต้องถูก มันคือเหมือนว่าเดบิตกับเครดิตมันต้องเท่ากันเสมอค่ะ สำหรับวันนี้ก็ฝากไว้แค่นี้นะคะ ถ้าใครมีข้อสงสัย อยากถามอะไรสามารถถามได้ตามช่องทางที่จะบอกไปนะคะ ไม่ว่าจะทุกบ้านไหนก็ตามนะคะ หรือใครอยากได้ชีตตัวนี้เพื่อไปทำการที่จะบันทึกบัญชีเองได้ ลองฝึกลองเขียนเองนะคะ เนื่องจากบัญชีเนี่ยต้องพูดเลยว่านั่งดูมันจะไม่เข้าใจ คุณต้องลองฝึกด้วยตัวเองนะคะ ก็สามารถติดต่อมาขอชีตได้นะคะ สำหรับวันนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ขอบคุณนะคะ